สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมมาเล่น Ranger อีกรอบนะครับ เป็นตัวที่สองนะ แต่ว่า เอ่อ ผมปั้นใหม่ ก็คือผมอยากได้ตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวคอร์สอะเนี่ยนะครับ ไหนวะ เออ อยู่นี่ นี่นะครับ ผมก็อยากได้ตัวเนี้ย ผมก็เลยตัดสินใจปั้นใหม่นะ ก็คือว่า กิจกรรมอะมันใกล้หมดแล้ว คือมันหมดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ ก็ให้รีบไปปั้นกันนะ ถ้าไม่ไปปั้นนี่คือ ผมว่าน่าจะลำบากหน่อย ปั้นได้ถึง แปดสิบ ก็ได้ ถ้าปั้นได้ถึง แปดสิบ แล้วก็ไปปั้นอาชีพอื่นไว้ก็ได้นะครับ แบบปั้นหลายๆตัวไปเก็บเวลนี่นะครับ ก็มาเก็บเวลที่อันนี้ได้นะครับไฮพีท เออไม่ใช่ไฮพีทดิดาร์กพีทพูดผิดพูดถูกก็เนี่ย ก็คือตอนเนี้ยมันมีกิจกรรมล่าท้าผีอยู่นะ ก็คือหมดพร้อมกับไอตัวกิจกรรมอันเนี้ยกิจกรรมแจกคอร์สนั่นแหละ กิจกรรมล่าท้าผีอ่ะก็คือกิจกรรมที่ให้ไปล่าแบบ monster ที่เป็นประเภท undead เนาะก็พวก monster undead ก็ส่วนใหญ่อยู่ที่การ์ดเฮมทางนั้นเลย แล้วก็นิฟเฮมนะครับ ก็เพื่อนๆไปปั้นมาก็ได้นะครับ ผมก็ปั้นมาเหมือนกัน ต้องขอโทษด้วยนะครับ เสียงเสียงไม่มีเลยตอนนี้เพราะว่าผมเป็นไข้หวัดนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งหายไข้แต่แต่หวัดยังไม่หายนะครับ อันนี้ก็ต้องขอโทษสำหรับเสียงด้วยอันนี้ก็เป็น status แบบตัวใหม่เลยนะครับ ลงอินลงลงลักด้วย ถ้าผมพูดไม่ได้ยินยังไงก็อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเสียงไม่มีจริงๆ คือที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันก็เพราะว่าไม่สบายเนี่ยแหละครับ แย่เลย ก็กิจกรรมนะครับ จะหมดวันที่ สิบเอ็ด ทั้งสองกิจกรรมเลย ก็คือกิจกรรมอ่า New Adventure นะครับ ก็ที่พวกแจกคอร์สเลเวล แปดสิบ แหละ แล้วก็กิจกรรมล่าท้าผี ก็คือ monster ที่เป็นประเภท Undead นะครับ จะคูณสอง ทั้งหมดเลย ตั้งแต่เลเวล สามสิบห้า ขึ้นไปมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืม เพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูก็ได้ แต่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งสองกิจกรรมไว้ไอ้ตรงคำอธิบายนะ โอ้ตายตายไหมไม่ตายเหรอ โอ้เสียวแวบเลย ก็คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับที่นี่ เพื่อนๆก็มาเก็บเลเวลกันได้นะครับที่นี่อยู่ได้ถึงเก้าสิบเก้าเลยแปดสิบห้ามาได้ตั้งแต่แปดสิบห้าจนถึงเก้าสิบเก้าเลยนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกัน คือ Ranger ตัวเก่าอ่ะมันไม่มีไม่มีไอคอร์สไอเซตนี้ไงครับ เนี่ย ไม่มีคอร์สเซตเนี้ย ผมก็ตัดสินใจปั้น ปั้นเอา ก็เลยเนี่ยครับเป็น Ranger ตัวที่สอง ก็ ของก็คงใส่แบบ ปกติทั่วไปนะครับเป็นชุดไว้วิงเนาะ เดี๋ยวเรารอ สักธันวาผมว่านะน่าจะมีกิจกรรมแบบ ตีบวก เดี๋ยวเราค่อยซื้อบิ๊กคอร์สโบตอนนั้นช่วงนั้นแล้วกัน เนาะ จอบอัพแล้วจอบอัพแล้ว ตอนนี้ก็มี ผมก็มีตัวเกียวตัวหนึ่ง Ranger ตัวหนึ่งละ ก็ ปั้นทิ้งไว้นะครับส่วนอาชีพ Rebellion อาชีพปืนนะครับก็ ถ้าในความคิดผมนะ ผมกลัวว่าแบบ จะมีกิจกรรมเหมือนที่กิจกรรมแบบเนี้ยที่แจกคอร์สอะ แต่ถ้า เพื่อนๆอยาก แบบว่ายังไงอะปั้นไว้กันเหนียวอะก็ได้นะครับ เผื่อ ตัว Rebellion เข้ามา จี เอ็ม อาจจะไม่มีกิจกรรมก็ได้ เพื่อนๆก็ปั้นอาชีพ Gunslinger แล้วก็ให้ถึงแปดสิบ แล้วก็ได้คอร์สเซตนี้มา ก็โอเคนะกันเหนียวนะครับ ให้รีบเก็บเวลกันนะครับหมดสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้แล้วทั้งสองกิจกรรมเลย ทั้งกิจกรรม New Adventure นะครับแล้วก็กิจกรรมล่าท้าผีนะ เดี๋ยวผม ทิ้งพวกลิงก์ไว้ให้ข้างข้างล่างตรงคำอธิบายแล้วกันนะ วันนี้ผมก็มาชี้แจงแล้วกันว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าผมป่วยนะครับผมเป็นไข้หวัดเนาะก็เพิ่งนอนพักรักษาตัวมา ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับนิดนึงแต่ก็เสียงยังไม่มาอันนี้ต้องขอโทษด้วยถ้าได้ยินคำไหนบางคำ ไม่ชัดเจนก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวผมจะไปเก็บเลเวลต่อละ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ยังไงก็ขอบคุณครับ